สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญครับกับรายการประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมท่องเที่ยวเลาะมาที่สำนักงานเทศบาล
ปีที่สี่นะครับ ยังไม่ได้ทำบุญเทศบาลเลยสืบเนื่องจากเกิดโควิดนะครับโควิดเสร็จแล้วก็งดการรวมตัวนะครับ แล้วก็ ไม่ได้จัดงานเทศบาลมา ก็วันนี้เป็นวันที่เลิกดีมากนะครับ ก็ทางทีมบริหารแล้วก็สภานะครับ แล้วก็ข้าราชการทุกท่านนะครับ ได้พูดคุยกันนะครับ ก็จัดงาน
ที่นี่ก็เป็นสำนักงานเทศบาล เสนางคนิคมอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับนำโดยครับว่าที่ร้อยตรีธีรศักดิ์จันทวงศ์ครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเสนางคนิคมพร้อมข้าราชการพนักงานลูกจ้างและก็ประชาชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรในวันเทศบาลมีนายมหัดมงคลนายอำเภอเสนางคนิคมครับได้มาเป็นประธานพร้อมได้กล่าวเอ่อครับกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมทำบุญในวันเทศบาลนี้ครับเป็นสิ่งที่ประทับใจอย่างยิ่งนะครับจึงได้ร่วมกันทำบุญได้มีคณะสงฆ์ในท้องถิ่นได้มา อนุโมทนา มารับบิณฑบาตเจริญพระพุทธมนต์ประพรมน้ำมนต์ให้แก่ผู้มาร่วมงานเพื่อเป็นสิริมงคลในวันเทศบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานเทศบาลเสนางคนิคมครับก็มีท่านเอ่อครับว่าที่ร้อยตรีธีรศักดิ์จันทวงศ์ครับนายกเทศมนตรีก็ยังได้กล่าวขอบพระคุณทุกๆท่านที่มาร่วมครับในวันนี้ เพื่อเป็นสิริมงคล <laughs> ครับในการจัดงานทำยามเช้าก็จะมีทำบุญตักบาตรอ่านสารพระท่านครับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยจากนั้นก็จะมีร้องเพลงมาร์ชด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับสำนักข่าวในท้องถิ่นแล้วก็มานำเสนอครับรายการดีๆในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญ
เราคนวันนี้ที่เราตั้งใจ
ท่านผู้ชมครับ
ที่การพัฒนาไปก็มีใคร เขตของเราไปน้องถิ่น ทางการของเราทั้งถิ่นทำให้สุขสันต์ปลอดภัย เทศบาลเรามีสำคัญเทศบาลมีใจสำคัญคนรักกันคอยดูแล ชีวิตสุขสันต์ปลอดภัย